สำหรับเรื่องนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ให้ความช่วยเหลือราษฎร ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอัคคีภัย เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนราธิวาส ดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอัคคีภัย โดยนำสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนราธิวาสไปมอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวที่ประสบอัคคีภัยสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนราษฎรที่บ้านเลขที่ สองร้อยแปด หมู่ที่ หก ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นบ้านของนายชิดชัยวุฒิ เดชาสันติ บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังค่ะ ทาง อำเภอตากใบนะคะ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลพระร่อนก็ได้เข้าสำรวจความเสียหาย พร้อมกับดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้ว ในการนี้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมค่ะ ได้อัญเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แก่ครอบครัวของผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้